ปลูกฝังความมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ผ่านนิทานอ่านแรปพัฒนา อี เอฟ เรื่องกาดำใจดี กากาเสียงร้องกากาดังลั่นราวป่าฝูงกาสีดำ ตัวหนึ่งน่ารักสดใสเป็นกาขวัญใจใครๆจดจำ กาน้อยเห็นแม่ตาหวานวุ่นหาอาหารป้อนลูกหม่ำๆ จึงบินไปจิกตัวหนอนใส่ปากลูกอ่อนตัวละหลายคำ ตอนสายเยี่ยมกาตาโตเป็นไข้อักโขตาโตแดงก่ำ จึงบินไปหาว่านหอมแก้ไข้รุมล้อมสูตรของกาดำ ป๊กเป๊กเสียงเหมือนตอกไม้ลุงกาหัวใสเลื่อยไม้เสี้ยนตำ ให้ฉันช่วยไหมลุงจ๋าซ่อมรังลุงกาอยู่จนย่ำค่ำ อากาศเริ่มเย็นเหน็บหนาวป้ากาตาวาวสั่นร้าวระกำ รังป้าไม่อุ่นเลยนี่เจ้ากาใจดีสลัดขนดำ ร่วงหล่นห่มกาตาวาวเห็นแต่ตาขาวหายหนาวยามค่ำ ขอบใจนะเจ้าตัวเล็กใจดีแม้เด็กข้าขอจดจำ วันหนึ่งถึงยามเคราะห์ร้ายกาดำเป้าหมายคนใจระห่ำ เล็งยิงอย่างจังกลางอกร่วงรูดร่วงตกเคว้งคว้างหน้าคว่ำ ทันใดลุงกาตาใสบินโฉบเร็วไวรับร่างกาดำ รับทันก่อนร่วงลงพื้นกาดำสะอื้นใครหนอใครทำ ลุงนำร่างไปรักษาตาโตเสาะหาสมุนไพรตำ ป้ากาเอาหญ้ามาห่มตาหวานสวยสมป้อนหนอนตัวร่ำ กาน้อยซาบซึ้งน้ำใจฉันรอดมาได้พวกท่านช่วยทำ แม่กาตาหวานขานไขเธอรอดมาได้เพราะไม่ใจดำ เธอเคยช่วยพวกเราไว้เดือดร้อนเจ็บไข้ไม่ให้กลายกล้ำ กาดำขนสีไม่สวยแต่พวกเรารวยน้ำใจเลิศล้ำ โอบอ้อมอารีมีสุขช่วยเหลือร่วมทุกข์เป็นที่จดจำ